อิสราเอล-ปาเลสไตน์พบผู้เสียชีวิตแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนนานาชาติเริ่มอพยพพลเรือน พลเรือนต่างชาติเร่งอพยพออกจากอิสราเอลอย่างต่อเนื่องหลังสถานการณ์การสู้รบยังคงรุนแรงโดยเมื่อวานนี้ชาวบัลแกเรียชุดแรกที่อพยพออกมาจากอิสราเอลโดยเครื่องบินของรัฐบาลเดินทางถึงกรุงโซเฟียแล้วหนึ่งในชาวบัลแกเรียที่หนีออกมาได้บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วที่รัฐบาลอพยพประชาชนกลับมา ส่วนที่แอลเบเนียรัฐบาลอพยพพลเรือนของตนรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างโคโซโวและนอร์ทมาซิโดเนียกลับมายังประเทศแล้วเช่นเดียวกับโปแลนด์ประชาชนที่อพยพจากอิสราเอลชุดแรกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเดินทางถึงกรุงวอร์ซอเป็นที่เรียบร้อยโดยยังเหลือนักท่องเที่ยวโปแลนด์อีก สองร้อย คนที่รออพยพส่วนโรมาเนียอพยพประชาชนแล้วเกือบ หกร้อย คน ขณะที่ฮังการีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเผยอพยพประชาชนออกจากอิสราเอล สามร้อยยี่สิบห้า คนในจำนวนนี้มีชาวต่างชาติ สิบห้า คนประกอบไปด้วยอิสราเอล สวีเดน เยอรมนี อังกฤษ ออสเตรเลีย และโปรตุเกส ขณะที่สถานการณ์การสู้รบยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้ากองทัพอิสราเอลระดมยิงจรวดหลายลูกเข้าไปในฉนวนกาซาส่งผลให้เกิดระเบิดในหลายจุด หนึ่งในนั้นคือค่ายผู้ลี้ภัยของชาวปาเลสไตน์ซึ่งคนในค่ายให้สัมภาษณ์ว่ากับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าการโจมตีเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนมีเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินเข้ามาแล้วอาคารบ้านเรือนก็พังถล่มมีรายงานผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่งทั้งนี้ตั้งแต่วันเสาร์อิสราเอลถล่มเป้าหมายในฉนวนกาซาไปแล้วกว่า หนึ่งพัน จุดเฉพาะเมื่อวานนี้กว่า ห้าร้อย จุด ซึ่งฝั่งอิสราเอลก็มีเสียงไซเรนดังขึ้นในนครเยรูซาเล็มเทลอาวีฟ และอีกหลายเมืองหลังมีจรวดของฮามาสถูกยิงมาจากฉนวนกาซาทำให้ผู้คนต้องวิ่งหนีตายและหาที่หลบภัยด้วยความตื่นตระหนกเช่นเดียวกับทางเหนือของอิสราเอลมีจรวดของกลุ่มติดอาวุธฮิตบอลเลาะถูกยิงมาจากฝั่งเลบานอนแต่ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดเอาไว้ได้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ในขณะที่เมื่อวานนี้กลุ่มฮามาสได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนักรบของฮามาสนั่งเรือเข้าไปโจมตีฐานทัพของอิสราเอลในเมืองไซคิม อีกทั้งเมื่อวานนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลสั่งปิดล้อมฉนวนกาซาอย่างเต็มรูปแบบพร้อมระงับการส่งไฟฟ้า น้ำ อาหาร และเชื้อเพลิงเข้าไปในฉนวนกาซารวมถึงระดมกองกำลังทหารเข้าไปประชิดพรมแดนตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือเรียกระดมทหารกองหนุนแล้วกว่า สามแสน นาย นอกจากนี้อิสราเอลยังประกาศว่าสามารถยึดชุมชนใกล้กับฉนวนกาซาคืนจากกลุ่มฮามาสได้แล้วทั้งหมดแต่ยังคงมีนักรบของฮามาสหลงเหลืออยู่ในพื้นที่จำนวนหนึ่ง ส่วนยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ในสองดินแดนมีจำนวนกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนอยู่ในอิสราเอลอย่างน้อย แปดร้อย คนในจำนวนนี้เป็นผู้เสียชีวิตในเทศกาลดนตรีกลางทะเลทรายใกล้กับฉนวนกาซาที่ถูกจรวดถล่มและมีนักรบฮามาสเข้ามาและยิงอย่างน้อย สองร้อยหกสิบ คนขณะเดียวกันมีผู้บาดเจ็บกว่า สองพันห้าร้อย คน ด้านทำเนียบขาวของสหรัฐแถลงยืนยันมีพลเรือนของตนเสียชีวิต เก้า คนขณะที่อังกฤษคาดพลเรือนเสียชีวิตและสูญหายกว่า สิบ คนส่วนเปรู ปารากวัย เม็กซิโก และบราซิลประกาศว่ามีพลเรือนของตนเองสูญหายรวมกันทั้งหมด เก้า คน ขณะที่ในฝั่งฉนวนกาซามีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าร้อยหกสิบ คนและบาดเจ็บอีก สองพันเก้าร้อย คนในขณะเดียวกัน ยู เอ็น รายงานมีชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นในฉนวนกาซากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ในส่วนของคนที่ถูกกลุ่มฮามาสลักพาตัวไปฉนวนกาซามีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คนโฆษกของกลุ่มฮามาสอ้างว่ามีตัวประกัน สี่ คนเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัด และเมื่อวานนี้ตำรวจอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยิงต่อสู้กับกลุ่มฮามาสเพื่อช่วยเหลือตัวประกันในพื้นที่ใกล้กับฉนวนกาซาสามารถช่วยผู้หญิง เด็กและผู้สูงอายุได้จำนวนหนึ่งเชื่อว่าตัวประกันทั้งหมดที่ทางกลุ่มฮามาสจับตัวไปจะถูกนำไปใช้ต่อรองกับทางการอิสราเอลให้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ ท่าทีของนานาชาติยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่อง นายเซอร์เกย์ รัฟลอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียแถลงเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันอย่างสันติขณะที่เยอรมนีประธานาธิบดีแฟรงค์วอลเตอร์สไตน์เมเออร์แถลงสนับสนุนอิสราเอลและจะมีการพิจารณาเรื่องการช่วยเหลือปาเลสไตน์ใหม่อีกครั้ง